คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นคำนี้ไม่ผิดไปจริงๆนะคะเพราะว่าสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยจริงๆก็มีให้ลุ้นกันเดือนละ2งวดอะเนาะกับสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องถามพี่เอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันสะท้อนอะไร
ครับ คือวันนี้บ่ายๆอ่ะน้องนุ่นท่านผู้ชมจะเห็นนะทุกอย่างจะเงียบทุกคนก็จะเก่งว่าวันนี้ลอตเตอรี่จะออกอะไรครับถ้า
ค่ะทุกคนจะทำงานคือพิมพ์คอมใช่ไหมแต่ตานี่มองจอ
ใช่ ใช่
ออกยังออกยัง
ถ้า แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะคนไทยเนี่ยที่บอกว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยคนไทยเล่นการพนัน ครึ่งประเทศฮะ
โอ้โห
เพราะข้อมูลปี62เนี่ยเราเล่นการพนันประมาณ30ล้านคน
ค่ะ
ปัจจุบันปี68ผมคิดว่าจาก77ล้านคนเนี่ยผมก็คิดเอาเองว่าคงมีประมาณสัก35ล้านคนนะครับก็คือครึ่งประเทศนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนไทยกับการพนันเนี่ยเล่นด้วยกันเยอะนะครับอันแรกสุดผมไปไล่ดูฮะการพนันที่คนไทยนิยมมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่
แต่ว่าหมายถึงใต้ดินถูกไหม
คือถ้าเราเอา30กว่าล้านคนเนี่ยนะครับที่เขาไปสำรวจมาเล่นลอตเตอรี่อยู่แล้ว20กว่าล้านคน นะครับ ไอ้20กว่าล้านคนเนี่ยผมเชื่อว่ามีบางส่วนเล่นใต้ดินด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะคิดในเรื่องของเอาเรื่องใต้ดินมาบนดินซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลไปที่ Entertainment Complex อย่างเดียว ทำไมเราไม่เอาเรื่องนี้ซึ่งเราเห็นจำนวนอยู่แล้วว่าเกือบ30ล้านคนเนี่ยเอาจากใต้ดินขึ้นมาบนดินครับ อาจจะเป็น N3 หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ให้มันล้อกับเรื่องของสลากกินแบ่งเพราะไหนๆก็มี30ล้านคนที่เขาเล่นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินได้มีความเชื่อกันว่า GDP ของประเทศไทยจะโต double เมื่อเทียบกับปัจจุบันครับ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วทุกคนมองยังไงคะคิดว่าถ้าอยากจะมาเล่นหวยบนดินเนี่ยมันจะมีอะไรจูงใจคุณได้บ้างนะคะลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน